สวัสดีจ้า เจ้าเดี๋ยว เดี๋ยวข่อยถ้าข่อยว่างข่อยสิมาเว้าเรื่องที่แบบ สนุกตลกตลกซึ่งมันเป็นเรื่องแบบเรื่องจริงของข่อยเด้ที่ข่อย เจอมาแล้วก็มื้อเจ้าสิฮาเดี๋ยวข่อยสิเก็บ เก็บประสบการณ์หลายๆก่อนเดี๋ยวยามว่างข่อยสิเอามาลงเรียงเรียงเรียงไปเด้อมื้อเจ้าถ้ามาฟังเด้อมันแต่อยากหัวอีหลีเด้ดิฉันได้บอกว่าเรื่องอิหยังเด้อ เอาตอนนี้ก็ฟังเรื่องนี้ไปก่อน เพิ่นว่า อ่า เพิ่นแต่งงานกับ คนนี้อายุยังบ่หลายเด้ หลายบ่ฮึสามสิบ เพิ่นไปพบรักกับ อ่าเลาเป็น พ่อฮ้างตัวเนาะเมียป๋าเนาะพ่อฮ้าง แต่ว่าตัว เลานี่เลาอายุสิเข้าสี่สิบห้าแล้ว เลาไปได้เมียใดน่ะก็บ่มีลูกว่าซั่น สี่ห้าเมียบ่มีลูกเลาบ่เป็นหมันเดะแต่ว่าบ่เป็นหยังเป็นหยังมันก็บ่มีจั่งซี้แหม อันเนี้ยเลาก็เลยมาจีบน้อง ก็แต่งงานกันอย่างดีพู้นล่ะ คือ เพิ่นน่ะมี นาเพิ่นก็มีแหม นาก็มีไร่ก็มีเป็นคนมีเงินเติบว่าสอทอมีรถถงรถไถก็อย่าให้เว้าหลายเดี๋ยวเขาเจ้าสิรู้ว่าเป็นไผ แต่ว่าก็ มีเงินนั่นแหละ ทีนี้คนมันมีเงินหลายเนาะถ้าบ่มีลูกบ่มีเต้าก็บ่รู้ว่าสิหาไปผู้ใด อ่าหลานมันก็บ่คือลูก เลาก็เลยเห็นน้องคนเนี่ย อ่าตอนแรกอะ เลาไปพ้ออยู่ทางแบบ อ่าจั่งใดมันเป็นกลุ่มที่แบบว่า อ่าพวกขี้เหงาแหมคล้ายๆแบบว่าเว็บเพื่อนคุยแล้วก็คุยคุยไปก็จนว่า มักกัน ได้มาคบกัน ก็มักกันถึงขนาดว่าไปแต่งงานเบิ่งเบิ่งใจกันจนว่าน้องเพิ่นอายุสามสิบปีพู้นล่ะ ก็เลยไปแต่งงาน แต่งงานแล้วบัดนี้เลาก็เลยเว้ากับน้องอยู่ว่า ฉันอยากมีลูกเพราะว่าฉันก็สมบัติฉันก็มีหลาย เงินทองฉันก็มีลูกน้องก็เต็มอยู่ บัดนี้มันขาดทุกสิ่งทุกอย่างก็คือขาดแต่ลูก แต่ว่าเราก็บ่เคยไปเฮ็ดทางวิธีวิทยาศาสตร์เดะก็คือแบบว่า ไปเช็กสุขภาพเจ้าของบางคนนี่แบบฮอดไปเช็กแบบว่าสุขภาพกับเมีย ก็บ่ท้องแต่ว่าเลาบ่จดทะเบียนกับ อ่าที่แบบอยู่นำกัน สามสี่ ปีบ่มีลูกเลาก็เลิกจั่งซี้แหมแต่ว่า เพิ่นก็ยืนยันว่าเพิ่นคือก็เอาผลตรวจให้ดูเลาบ่เป็นหมันเดะ แล้วก็ทุกคนที่เลิกไปบางคนก็แบบว่าให้สมน้ำสมเนื้ออยู่ก็จนว่ามาผู้หญิงคนนี้ ที่น้องนี่ อันนี้ก็ ว่าบ่มีลูกหลาย เฮ็ดอ่าแต่งกันไป อยู่กัน ไปขอน้องนี่ก็ไปขอไปหาบนก็บ่มี อันเนี้ย มันสิครบ สามปีที่เว้ากันไว้แล้วว่า ถ้าครบสามปีบ่มีบ่มีลูกก็คือต้องพิจารณาเจ้าของมันก็สิแบบว่าอยู่นำกันยากแล้ว ก็งึดเลาอยู่เดะว่าซั่นว่า เบิ่งยามอยู่นำเมียนี่คือเลาดูแลเมียดี ไม่ให้ขาดตกบกพร่องแต่ว่าเรื่องลูกนี่เป็นหยังจั่งบ่มีนอนก็นอนนำกันนับวันไข่ตกก็แล้วนับอิหยังก็แล้ว แล้วน้องนี่ก็ไปตรวจโรงบาลเดะก็ปกติเดะบ่ได้มีหยัง เอ้า ก็เลยว่าโอ้จั่งใดน้อ เลาก็ว่าแต่ว่าเลาก็รักเมียคนนี้หลายอยู่ สามสี่ ปีแต่ว่าเลาก็อยากได้ลูกแหม ก็คือสมมุติว่า เคยถามอยู่ว่าถ้าสมมุติว่าบ่เลิกกันนี่บ่เลิกกันก็คือต้องให้เลามีอีกเมียหนึ่งแต่ว่าถ้าเมียนั้นเขามีลูกก็คือต้องจดทะเบียนเด้เพราะว่าเลาก็อยากให้ถูกต้องจั่งซี้นะ ผู้ใดมีลูกก็คือสิได้เป็นเมียใหญ่ได้จดทะเบียน อันนี้ก็เลย คิดหาวิธีว่าซั่น ไปขอไปบนแล้วก็คือเก่าก็บ่ได้บ่ประสบผลสำเร็จจั่งซี้อะเนาะ คนมีเงินเด็กน้อยก็สิมาเกิดนำยาก ก็เลยว่า อ่ามื้อหนึ่งเพิ่นก็นั่งเล่นอยู่สวนว่าซั่น นั่งเล่นอยู่อั่น อั่น อั่นสวนกิจการเรือนเพิ่นนั่นล่ะ ก็เลยแบบว่า พอเหลียวไปน่ะมองไปไปเห็นว่า คนงาน ก็นั่งนั่งน้องคนนี้แบบว่าก็นั่ง มันนั่งแบบว่าเซาเมื่อยอะใต้ต้นไม้อะเจ้าของก็เลยย่างไปหาน้อง ก็เอ้าอันนี้ก็เห็นเจ้านายมา น้องมันก็เลยสิลุกหนีน้องคนนี้เนี่ย อายุยี่สิบสามปีละน้องก็เลยสิลุกหนี ตัวเองก็เลยว่า เออไม่ต้องหนีหรอกว่าซั่น <laughs> เห็นบ่คนข้อยสิเว้าไทยเห็นบ่ข้อยก็ลงว่าว่าซั่นที่คนบอกให้ข้อยเว้าไทยข้อยบ่อยากเว้า ไม่ต้องหนีหรอกมาคุยกันหน่อยอ้าวก็ถามแล้วเพราะว่าคนงานเพิ่นก็หลายอยู่เนาะทำงานอยู่นี่มากี่ปีแล้วล่ะก็เลยบอกอ่าอยู่เท่านั้นเท่านี้ปีอ๋อเหรอ ก็คุยไปถามไปเหลียวเบิ่งหน้า น้องคนนี้ก็มันก็คือหน้าตาดีแท้เออหน้าคมถึงผิวสิเข้มแดดแต่ว่าหน้าตาก็คมคายหน้าตาก็หล่อ ก็เลยถามน้องแล้วว่ามีแฟนหรือยังว่าซั่น มันก็เลยว่ามันบ่มี ผมอยู่แต่ในสวนผมก็ไม่มีไม่มีแฟนไม่มีอะไรหรอกว่าซั่น อันนี้ เจ้าของก็เลยแบบว่าคิดแผนอันชั่วร้ายแล้วว่า เอ๊ะ น้องคนนี้มันเป็นแบบว่าวัยฉกรรจ์ลูกจ้างคนเนี่ยถ้าเจ้าของมีหยังกับมันเนี่ย มันเพื่อโอกาสมีลูก ถ้ามีลูกเนี่ย ผัวก็สิบ่ปะ อืมบัดนี้สิเว้ากับน้องมันตรงๆก็บ่อันนี้เนาะก็เลยแบบว่า เอ้า บัดนี้ก็เลยแบบว่า ปกติน่ะ ตัวเองน่ะเวลาไป ไปธนาคารหรือว่าไปข้างนอก เป็นคนที่ขับรถบ่เป็นก็สิมักชวนลูกน้องชวนแบบว่าก็คือแบบว่าบ่ได้เจาะจงแบบว่ายามชวนไผก็ชวนไปจั่งซี้นะก็เลยถามน้องอยู่นี่ว่ามันขับรถเป็นบ่น้องมันก็เลยว่า มันขี่รถใหญ่บ่เป็น มันขี่เป็นแต่มอเตอร์ไซค์ว่าซั่นเอาก็เลยว่าเอ้าว่าจะพาให้ไปตลาดนั่นนี่นะผมขี่เป็นแต่มอไซค์อืมอันเนี้ยเจ้าของน่ะคิดแผนการเนาะก็เลยบอกน้องนี่ว่า คือบ่หัดขับรถใหญ่มันเลยบอกว่ามันขับบ่เป็นอืมอันเนี้ยตัวเองน่ะก็เลยบอกมันว่า เอาหัดขับรถอยู่นี่เวลา เวลาแบบว่าผู้นั้นผู้นี้ป่วยก็สิได้ขับน้องขนาดน้องมันว่ามันบ่จับอ่า มันบ่อยากขับ มันบ่อยากเป็น เพิ่นก็เลยว่าเอ้าจะสอนให้อิหยังซี้นะอันนี้ก็เลยไปอ้อนผัว ไปเว้าผัวว่าน้องคนนี้น่ะเออหน่วยก้านดีแข็งแรงยังหนุ่มยังแน่นก็คือบ่ว่าให้หัดขับรถแหน่หาผู้นั้นผู้นี้เป็นหั้นเป็นนี่เพราะว่าน้องคนนี้มันใช้ง่ายผัวก็เลยแบบว่าเห็นดีเห็นงามเพราะว่าผัวก็บ่ได้คิดหยังเพราะว่าเมียก็บ่ได้มีพฤติกรรมแบบสลอกสลอนแหม <laughs> มื้อเจ้ารู้จักสลอกสลอนบ่ผัวก็เลยว่าโอเคให้ซุมนี่หัดรถให้บัดนี้คนหนุ่มคนใจกล้ามันก็เป็นเร็วเนาะเพราะมันเป็นเราก็เริ่มแบบตอนแรกก็ขี่ในไร่อยู่เท้านี่ก็มันมันหมู่เจ้า เพราะว่ามันขับรถเป็นใหม่มันก็อยากขี่อยากขับตลอดเนาะมันขับรถอ่าเอานี่ไปลงของนั่นนี่โอ้มันมันคักอันนี้พอใช้แผนอยู่จั่งซั้นประมาณสองเดือนว่ามันเป็นทรงแบบว่าขี่ขี่เก่งเป็นตาพาเจ้าของไปหั้นไปนี่ได้บัดนี้มื้อหนึ่งก็เลยชวนมันไปตลาด มันก็น้องมันก็พาไปมันก็บ่เอาเจ้านายใส่เนาะก็ไปขี่ไปตลาดก็สัวนั่นสัวนี่มันอันนี้ตอนที่เจ้าของไปน่ะก็คือแบบว่า คือคนนี่บางทีเราก็แต่งตัวธรรมดามีเสื้อนั่นนี่นะพอนั่งรถไปกับน้องอะก็เริ่มแบบว่า ไปเตาะมัน ไปเตาะไปนั่นนี่น้องมันก็เก่งอยู่ มันก็แบบ มันก็บ่กล้าปากบ่กล้าเว้าแล้วมื้อมื้อหนึ่งเลยไปตลาดนำกันนี่ล่ะฝนตกฝนตก เจ้าของก็เลยทำท่าว่า โอ้ยอยากได้ อันข้างทางมันก็สิมีบักม่งบักไม้ป่าจั่งซี้นะอยากได้มันขึ้นบักบักไม้ป่าน่ะคือบักขามทำท่าว่าอยากกินซื่อๆซะโลดเลยบอกน้องมันจอดขนาดว่าฝนกำลังลงเม็ดสิแฮงว่าอยากกินนะคือแบบว่าอยู่ซื่อก็เปิดประตูลงเด็กน้อยมันก็งงเนาะมันก็เอ้ามันไปอีหยังซี้นะแนมไปนำเพิ่นเลยก็ทำท่าไปกองกับบักขามหมู่เจ้าหมู่หยังเพื่อสิให้เจ้าของเปียก ไปดึงเอาแล้วก็แล่นเข้ามาในรถบัดเจ้าของเปียกก็ว่าก็เลยทำท่าว่าบัดนี้ฝนก็ตกแรงเด้ตัวเองน่ะก็เลยถอดเสื้อถอดเสื้อบัดข้างในนี่ใส่แต่สายเดียวใส่แต่สายเดียวแล้วก็แบบว่า ว่าเสื้อในก็บ่ใส่แหมเพราะว่าอ่อยบักเด็กน้อยนี่บักเด็กน้อยมันก็ตกใจเนาะถอดนี่ออกก็เลยว่าโอ๊ยเปียกเปียกไม่ไหวไม่ไหวว่าซั่นอืมอันเนี้ยมันก็เห็นมันก็บ่ปากมันก็บ่กล้าเฮ็ดหยังเจ้าของก็ว่า มันซื่อบื้อหลายเนาะเจ้าของถอดเสื้อเลยแม่ถอดเสื้อบ้านนี่เสื้อเปียกก็ทำท่าว่าโอ๊ยคงไม่มาถืออั่นไม่มาถืออั่น อันนี้เพิ่นก็เอิ้นว่า มันก็เอิ้นว่าพี่ล่ะ คงไม่มาถือพี่นะว่าซั่นเพราะว่าพี่นี่แก่แล้วทำท่าซื่อๆแม่สลอเสแลแม่อือถอดเสื้อก็มันเห็นก็เห็น นมเห็นเนมเจ้าของล่ะ เนี่ย มันก็มันก็ตื่นเนาะเด็กน้อยผู้ชายมันบ่เคย มันบ่อันนี้แหมเด็กน้อยวัยรุ่นแหม มันก็ตื่น เจ้าของก็มองอะไรว่าซั่นไม่เคยดูไม่เคยเห็นผู้หญิงเหรอมันก็ว่าไม่มันก็มันสิลงรถนี้ ดึงมือมันไว้แหมดึงมือมันไว้ก็ กัด อันนั้นมันในรถแหมนัวเนียนัวเนียกันในรถเลย เอาหมู่เจ้าจั่งใดหมู่บ่บาดเนี่ยน้องคนเนี่ย ไปมาๆเริ่มอยากมาแต่น้ำมันเด้แต่ว่าน้องมันบ่ค่อยกล้า มันก็บ่กล้าขัดอีหยังบัดนี้ ท้องมีลูกอีหลีมีกับผู้นี้แล้วผู้เจ้ารู้ว่าหยัง พอมีลูกกับผู้นี้บัดนี้ บอกผัว เลยบอกผัวว่าอันแบบมันก็อาการแพ้ท้องผัวก็เลยถามล่ะว่า เอาเธอเป็นหยังแบบว่าบ่สบายดูก็เลยพาไปตรวจโรงพยาบาลตรวจโรงพยาบาลนี่ก็ว่าท้อง อืม อันเนี้ย ก็ผัวก็ดีใจคักว่าเมียท้องผัวก็พาไปฝากท้องฝากหยังพุ่นล่ะก็ดี บัดเนี่ยน้องคนนี้ก็คือแบบว่ามองตาก็รู้เด้น้องมันก็รู้ว่าน่าจะเป็นลูกมันเพราะว่าอยู่นำกันมา อยู่นำกันมานี่แม่ใหญ่นี่บ่ท้องโอ้แม่น <laughs> แม่ใหญ่ว่าซั่น คนนี้เพิ่นบ่ท้องแต่ว่ามากับมันดู๋ๆก็ท้อง ตัวเองนี่ก็ไปบอกน้องมันล่ะว่า อยากให้ลูกสบายบ่ นั่นน่ะเธอก็น่าจะรู้นะว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของเธอถ้าเธออยากให้ลูกสบายน่ะ เธอบ่ต้องนั่นดอก เธอบ่เธอบ่ต้องมาอันนั้นอยู่เฉยๆไปฉันสิให้เธอนี่เป็นพี่เลี้ยงของลูก ให้เป็นพี่เลี้ยงของลูกเล่นกับลูกเลี้ยงลูกนี่ล่ะแต่ก็บ่ต้องปากบ่ต้องปากบ่ต้องบอกพาดคนละว่าปานในหนัง ก็อยู่ไป ก็คือตอนเนี้ยน้องผู้ชายมันเป็นคนแบบว่า มันเป็นคนแบบซื่อบื้อแหมมันเป็นคนซื่อบื้อว่าจั่งใดมันก็เอาแหม ก็ตอนนี้ก็เจ้าของก็ท้องได้แปดเดือนก็ใกล้ออกแล้วก็รอออกก็แบบว่าที่นี่ผัวดีใจผัวก็ไปจดทะเบียน ตัวเองก็ได้เป็นเมียใหญ่ตอนนี้ก็รอเวลาสิว่าบ่ได้เป็นเมียใหญ่ได้เป็นเมียเดียวมีทะเบียนสมใจ แล้วเจ้าของก็น้องคนนี้มันก็ซื้อบงซื้อบือเด้ยามเจ้าของก็ซื้อนั่นซื้อนี่ให้มันลางเทื่อผัวบ่อยู่ก็ให้มันพาไปฝากท้องมันก็ไปมันก็บ่ว่าหยัง ก็ก็ว่ากับเพิ่นก็ว่าก็หวังว่าเรื่องนี้มันน่าจะเป็นความลับได้โดนอยู่เพราะว่าน้องคนนี้มันบอกง่ายว่าซั่นอืม อันเพิ่นก็ว่าเด้ข้อยเลยว่าเอ้า ซั้นเกิด อันนั้นอีกก็สิเอาอีกบ่ลูกคันบ่เอาก็คันอยากได้ลูกอีกก็สิบ่เอากับบักได้น้อยอีกก็สิเอาผู้นี้ก็สิเอากับผู้นี้แหล้วว่าซั่นเพราะว่า ยามไปไสนี่แบบว่าคันเขาอยู่ทางนอกนี่เขาก็แบบว่า แต่ว่า ก็คือผัวเมียแต่ว่า น้องมันก็บ่ค่อยแสดงออกเพราะว่ามันรู้โตสถานะมันจั่งซี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องคนนี้มันบ่แม่นคนไทย มันเป็นมันเป็นแรงงาน มันเป็นแรงงานต่างด้าวนะอืมมันก็เลยว่าบ่บ่ค่อยกล้าแสดงตัวปานใดแล้วก็น้องคนนี้มันก็อยู่แบบ มันอยู่ไทยอยู่จนแบบว่า วีมันขาดแล้วมันก็บ่ไปต่อจั่งซี้นะ เพราะว่ามันย้านมันได้กลับประเทศ มันก็บ่ปากบ่หยังก็อยู่ไป อืมนั่นแหละ เพิ่นก็เลยว่าก็หวังว่าลูกออกมาน่ะ ลูกก็หวังว่าสิบ่น่าคือน้องคนนี้ปานใดเด้อว่าซั่นให้มันคือหนูแหน่ว่าซั่นเพิ่นขาวน้องมันดำเด้แต่ว่าผัวเลาก็ดำอยู่ มันดำแดดน่ะแหมแต่ว่าโตผู้หญิงอะเลาขาว เอาจ้ะก็เอาเด็กน้อยมันได้มาเกิดแล้วเนาะก็มันเป็นเรื่องของเพิ่นเนาะเราก็มีแต่หน้าที่ว่ารับฟังรับฟังเนาะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผู้ใดทันได้ซับซับให้ข่อยแหน่เด้อมันใกล้พอแล้ว มันใกล้พอแล้ว เดี๋ยวข่อยสิสะสมเรื่องที่ข่อยไปทำงานข่อยสิมาเว้าให้ฟังเด้อว่าเดี๋ยวข่อยสิมาเฉลยว่าข่อยไปเฮ็ดงานหยังยามข่อยหายไปกลางเว็นกลางเว็นข่อยไปเฮ็ดงาน ผู้ใดคิดลามกอย่ามาคิดกับข่อยเด้อข่อยด่างัวหายวัวตายควายล้มแล้วเด้อบ่ได้เฮ็ดงานไปทั่วเด้อข่อยเฮ็ดงานสุจริต สุจริตมาก <laughs> เดี๋ยวข่อยสิมาเว้าให้ฟังว่าข่อยไปเฮ็ดงานอิหยังเด้อเออมันได้เงินดีข่อยก็มันมันงานบ่ได้บ่ได้มีผิดศีลธรรมศีลหยังหมู่เจ้าผู้ใดคิดบ่ดีอย่ามาคิดกับข่อยเด้อข่อยด่าเสียหมาอีหลีเด้ผู้ใดมาคอมเมนต์ไปทั่วบัดนี้ข่อยสิเริ่มด่าคนเด้คันผู้ใดแบบผู้ใดมาดีข่อยก็ดีไป เดี๋ยวพ่อใหญ่สมพงษ์ก็ทันได้เข้าไปเบิ่งอยู่เพราะว่าข่อยยากเรื่องฟ้องเขานี่ตำรวจนี่ส่งสำนวนให้อัยการนี่ข่อยสิเบิ่งนี่แล้วอีคู่กรณีน่ะโทรมาโทรมาหาน้องข่อยให้มาเจรจาให้มาเจรจาว่าสิส่งข่อยเดือนเท่านั้นเท่านี้ข่อยว่าบ่เอามึงต้องจ่ายกูมาครึ่งหนึ่งก่อนข่อยบอกมันเลยเออถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าข่อยฟ้องเขาเรื่องอิหยังหมู่เจ้าก็เม้นไว้ข่อยสิมาเว้าให้ฟัง แต่ว่าข่อยก็ยังบ่อยากเปิดเผยเท่าใดนะให้มันเรื่องไป เพราะว่าตอนเนี้ยตำรวจแจ้งอาญาเนาะกำลังเข้าสู่กระบวนการแล้วส่งไปส่งไปหาอัยการแล้วว่าอัยการสิสั่งฟ้องบ่ฟ้องคันบ่ฟ้องข่อยก็สิไปยื่นอุทธรณ์เพิ่มหลักฐานหยังเข้าไปเพิ่นอยากได้หยังมาคันว่ามันขาดแต่ข่อยว่าน่าจะได้อยู่ข่อยฮอดบนบวชเด้หมู่เจ้าข่อยบนบวชสามมื้อพู้นเด้อ่าข่อยชนะมันข่อยได้เงินนั่นน่ะมันข่อยบนบวชสามมื้อพู้นน่ะถือศีลแปดพู้นน่ะเอาจ้ะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ